เจียงถิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็หันไปมองดูท่าทางโกรธเกรี้ยวของแม่เธอและในที่สุดก็พยักหน้าอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เจียงเสี่ยวไปยิ้มเขายืนขึ้นจับมือของเจียงถิงแล้วพูดกับหลัวเจาตี้ว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะพาถิงถิงกลับเจียงวานก่อนไม่ต้องกังวลพ่อกับแม่จะดูแลเธออย่างดี ลำบากพี่อีกแล้ว เมื่อเห็นว่าลูกสาวของเธอยอมตกลงในที่สุดหลัวเจาตี้ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วพูดออกมา เจียงเสี่ยวไปโบกมือไม่พูดอะไรแล้วพาเจียงถิงขึ้นรถออกไป เมื่อมองตามหลังรถจี๊ปที่ขับออกไปช้าๆดวงตาของหลัวเจาตี้ก็มีน้ำตาไหลออกมาเธอกัดริมฝีปากของเธอและยืนมองดูอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งรถจี๊ปปรับสายตาของเธอไป เธอจึงเช็ดน้ำตาแล้วหันหลังกลับเข้าไปในสำนักงาน ในรถเจียงถิงเองก็ไม่มีความสุข ขณะขับรถเจียงเสี่ยวไปพยายามดึงดูดความสนใจของเธอโดยการเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับของเล่นใหม่มากมายที่เขาซื้อมาให้เด็กน้อยจึงค่อยๆฟื้นจากความโศกเศร้า ประมาณสี่โมงเย็นพวกเขาก็มาถึงสำนักงานของโรงงานเครื่องปรุงรส น้องถิงถิงมาแล้ว ทันทีที่เจียงเสี่ยวไปจับมือเจียงถิงเดินเข้าไปเจียงชานก็ส่งเสียงทักทายน้องถิงถิงมาเล่นของเล่นใหม่กับฉันนี่มา ถิงถิงมาเล่นด้วยกันหวังกังก็ตะโกนทักทายเช่นกัน เจียงถิงเงยหน้าขึ้นมองเจียงเสี่ยวไปเขายิ้มแล้วบอกเธอไปเถอะ เจียงถิงรีบวิ่งไปทันทีพี่ชานชานไหนมีของเล่นอะไรบ้าง ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นของเล่นอะไรบ้างมีหลายอย่างเลยเจียงชานพูดแล้วยื่นให้เจียงถิงแล้วพูดกับเจียงเสี่ยวไปว่าป่าป้าคะของเล่นพวกนี้เล่นอย่างไร เจียงเสี่ยวไปเห็นว่าสิ่งที่ลูกสาวยื่นให้เจียงถิงคือรูบิกเขาจึงพูดว่าของเล่นที่หนูยื่นให้ถิงถิงเรียกว่ารูบิกหนูต้องหมุนมันไปมาเพื่อให้ทั้งหกด้านเป็นสีเดียวกัน เจียงถิงมองดูรูบิกในมือของเธอและเห็นว่าสี่เหลี่ยมเล็กๆบนนั้นแตกต่างกันมันมีทั้งสีแดงเหลืองน้ำเงินเขียวขาวและส้มพวกมันมีสีสันและสวยงามมากซึ่งสามารถบิดขึ้นลงซ้ายขวาได้ด้วย เจียงชานหยิบรูบิกอีกอันออกมาแล้วพูดว่านี่เรียกว่ารูบิกในตอนแรกทั้งหกด้านจะมีสีเดียวกันแต่น้องเสี่ยวกังและหนูหมุนมันไปมาสักพักแล้วก็ยังไม่สามารถทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก เอาให้แม่และคนอื่นลองช่วยกันเล่นแล้วแต่ก็ไม่มีใครเอามันกลับมาเหมือนเดิมได้ป่าป้าทำได้ไหม เจียงเสี่ยวไปซื้อของเล่นในครั้งนี้ไม่เพียงแต่มีของเล่นที่หลากหลายแต่ยังซื้อของเล่นมาอย่างละสิบชิ้นเจียงชานเจียงถิงและหวังต่างๆก็ของเล่นที่เหมือนกันคนละอันรวมถึงลูกพี่ลูกน้องคนอื่นของพวกเขาด้วย ตัวอย่างเช่นหลินจื้อเสียนและหลินจื้อหลินลูกชายลูกสาวของหลินเจียเหวยก็ได้ไปคนละชุดนอกจากนี้เขายังเก็บไว้อีกชุดให้เฉินปิงและเฉินหงลูกชายลูกสาวของเฉินหยวนเฉาและพี่สาวของเขา ส่วนที่เหลือก็อาจจะให้ลูกของญาติญาติที่เขาพบเพื่อเป็นของขวัญเล็กๆน้อย ฮ่าฮ่า มาดูนี่เดี๋ยวพ่อจะเล่นมายากลให้ดูมาดูวิธีแก้รูบิกกัน เจียงเสี่ยวไปพูดขณะที่เขาหยิบรูบิกมาจากมือของเจียงชานและขยับนิ้วไปมาอย่างรวดเร็ว เจียงชานและหวังต่างๆก็จ้องมองการเคลื่อนไหวของเจียงเสี่ยวไปและแม้แต่หลินเจียอินเฝิงเยี่ยนหงและเฉินซินก็มองดูด้วยความสงสัยเช่นกัน ก่อนหน้านี้ไม่มีใครสามารถทำมันได้ ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเมื่อเจียงเสี่ยวไปหยุดรูบิกในมือของเขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมทั้งหกด้านได้แก่แดงเหลืองน้ำเงินเขียวขาวและส้มแต่ละสีอยู่ด้านเดียวและแต่ละด้านประกอบด้วยสี่เหลี่ยมเล็กๆเก้า ช่อง ป่าป้าสุดยอดมากเลยค่ะ ลุงเจียงเก่งมากครับ เจียงชานและหวังกังต่างตะโกนชื่นชมอย่างตื่นเต้นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถแก้ได้กลับสำเร็จในมือของเจียงเสี่ยวไปภายในไม่กี่นาที เจียงเสี่ยวไปหัวเราะเบาๆสนุกไหม สนุกครับหวังกังพยักหน้า ป่าป้าคะหนูอยากเล่นเป็นต้องสอนหนูและหนูก็อยากให้ทั้งหกด้านเป็นสีเดียวกันด้วย เจียงชานคว้ารูบิกมาจากมือของเจียงเสี่ยวไปมาแล้วพูดเสียงดัง ตกลงตกลงพ่อจะสอนหนูเองเจียงเสี่ยวไปตอบตกลงด้วยรอยยิ้ม หลินเจียอินเห็นเด็กหลายคนเรียกร้องที่จะเรียนรู้ของเล่นที่ใช้สมองเธอก็เข้ามาร่วมกลุ่มด้วย เพราะเธอก็อยากทำได้เหมือนกัน